ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy and Simple Investor เพราะเราอยากให้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แบบง่ายๆอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการค้ำประกันกันครับ แต่ละท่านเคยเจอเหตุการณ์ที่ว่ากระอักกระอ่วนใจบ้างไหมครับ ในการที่จะต้องไปค้ำประกันใครสักคนหนึ่ง อย่างกรณีเช่นเราอาจจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วก็เพื่อนเนี่ยต้องการจะกู้ยืมเงินนะครับ แล้วก็หาคนจะมาค้ำประกันสัญญาเงินกู้ หรือแม้กระทั่งการที่ พี่น้องของเราไม่มีเครดิตพอที่จะใช้สถาบันการเงินได้ ก็มาไหว้วานเราในการออกรถให้ หรือว่ากู้ยืมให้ในชื่อเรา ซึ่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันจะเป็นความรู้สึกแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มันมีทั้งเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งเรื่องความเห็นอกเห็นใจ ทั้งเรื่องน้ำจิตน้ำใจเกิดขึ้นมาปะปนกันมากมายครับ ความคิดเห็นของผมณเวลานี้นะครับ ผมจะไม่ค้ำประกันใครทั้งสิ้นนะบางท่านอาจจะมองว่าเองใจดำไปหรือเปล่า ไม่ช่วยเหลือคนอื่นหรือเปล่า แต่ทีนี้ผมมองว่าเรื่องการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องความรับผิดชอบส่วนบุคคล ความรับผิดชอบส่วนบุคคลหมายความว่าหนี้ใดๆก็ตามเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณควรจะต้องรับผิดชอบตัวเองโดยการที่สามารถสร้างภาระกู้หนี้ยืมสินโดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครครับ อันนั้นคือหน้าที่ที่เราควรจะต้องพึงกระทำถ้าเราจะไปค้ำคนคนหนึ่งด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม คุณพึงระลึกไว้เลยนะว่า คุณเป็นหนี้ร่วมกับเขาและมีภาระผูกพันหนี้ไปพร้อมกับเขาโดยในทันที คุณต้องเชื่อมั่นเลยว่าไอ้คนคนนั้นน่ะจะมีวินัยจะไม่เกิดอะไรร้ายๆเกิดขึ้นทำให้มันไม่สามารถชำระหนี้ในระหว่างทางได้เลย ซึ่งถามว่าเป็นเช่นนั้นน่ะเราจะเอาตัวเองไปเสี่ยงทำไมนะฮะแต่ในทางกลับกันบางคนก็อาจจะคิดว่าอ้าวแล้วถ้าเผื่อในยามที่เองมีปัญหาล่ะอยากต้องการคนที่จะมาค้ำประกันให้เองล่ะก็อย่างที่ผมบอกไงครับว่าเวลาถ้าเราจะเป็นหนี้เป็นสินอะไรเนี่ยก็ให้เราเลือกหรือให้อยู่ในขอบเขตเส้นทางที่เราจะต้องไม่เดือดร้อนใครครับถ้าจะซื้อรถถ้าเราดาวสูงเราก็ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำจะซื้อบ้านเราก็เอาบ้านจำนองมีธนาคารบางธนาคารที่ไม่จำเป็นจะต้องมีคนค้ำนะเราอย่าไปโยนภาระอันหนักอึ้งเนี่ยไปให้คนอื่นเขาก็ขอสรุปไว้อย่างนี้นะครับว่า ถ้าคิดจะค้ำใครนะครับผมก็คงจะไม่ห้ามหรอก ถ้าอยากจะค้ำให้พึงระลึกไว้เสมอว่าคุณจะต้องเป็นหนี้ร่วมกับเขาไปด้วย และคุณจะต้องเชื่อใจคนที่คุณจะค้ำประกันได้แบบสุดหัวใจเท่านั้น สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม